แอนทองประสม ปมคบซ้อนมีอีกคนในวงการค่ะ แอบคบซ้อนกับพระเอกหนุ่มในวงการบอกเลยว่าเปิดใจผ่านทางรายการ อยู่ในวงการมา สามสิบ ปี ความรักยาวนาน สิบเจ็ด ปี เผยพบรักกับเอ ทินพันธ์ก่อนจะเจอคำถาม ว่าสาวแอนเคยคบพร้อมกันด้วยเหรอ แอนเผยว่า คือพูดแล้วเนี่ยเหมือนสวยเลยนะ จริงๆอ่ะไม่ใช่หรอก จังหวะคุณเอเนี่ยเข้ามาจีบก็มีผู้ชายอีกคนนึงเข้ามาพร้อมๆกันเลย เป็นคนในแวดวงที่เรารู้จัก บอกชื่อไปก็รู้จัก เป็นช่วงสั้นๆเลย เขาเนี่ยเข้ามาแล้ววันหนึ่งแอนก็ไปเดินห้างกับคุณเอ จังหวะนั้นที่ผู้ชายตอนนี้เนี่ยโทรมา ผมรู้นะ คนอยู่ตรงนี้ แอนก็คิดเขาจะเห็นไหมว่าเดินอยู่กับคุณเอ เหมือนเอาดอกไม้หรือตุ๊กตามาวางที่หน้ารถเรา รู้สึกเดี๋ยวต้องเจอกันแน่เลย ชีวิตแบบนี้ไปต่อไม่ได้แน่ต้องทีละอย่างก็ไม่ได้สวย เขาก็ไม่ได้จีบเราแบบหลงรัก เขาแค่เริ่มเข้ามาพร้อมกัน เพิ่งจะถึงเลเวลที่หนึ่งเอง แต่เราไม่สบายใจ เราต้องจับฉลาก แล้วก็เลือกว่าจะคุยกับใครต่อ สำหรับคุณเอ แอนเปิดเผยนะคะว่าเราเป็นคู่รักที่ไม่ได้ perfect ไม่ได้สมบูรณ์ คือความรักมีสองด้านเสมอ มันไม่ได้เป็นอะไรที่เป็นด้านสวยงามตลอด เหมือนในเพลงเลย พอฟังแล้วเราก็มาคิดว่าเราต้องปรับตัวเองบ้างหรือเปล่า เพราะบางอย่างมันก็มากเกินไป บางคนเนี่ยเขาก็มีเส้นในเรื่องของชีวิตเขานะ จะมาให้อยู่ในเส้นเรื่องชีวิตเราตลอดก็ไม่ได้ แต่แอนก็นิสัยไม่ดี ดีบ้าง ดีอยู่ในเรื่องของบุตรเนี่ยไม่อยากจะมีแล้วค่ะ ไม่มีแล้ว ตอนแรกปีที่แล้วเนี่ยคิดว่าจะฝากไข่ แต่หมอบอกว่าเราต้องจดทะเบียนสมรสกันแล้วถึงจะไปกันนั้นได้ เขาก็ไม่อยากให้ทำ เขาก็เก็บ แอนก็เลยคิดว่าไม่เอาแล้วก็ได้ ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ทางด้านของแอนเปิดเผยค่ะ